สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องปองปายอาท่านผู้ชมสู่คู่สุคนครับสู่หมองจุดแจ สำหรับคลิปนี้ครับสไตล์บาวุฒครับสิพาพี่น้องมาอัปเดตสวนมันครับ หลังปลูกมาได้แล้วประมาณ เดือนปลายๆนี่แหละครับ สิพาเลาะเบิ่งสวนมันครับพี่น้อง ยามตอนเช้าๆครับมื้อนี้ครับอยู่ทงไร่ทงนาครับอยู่น้ำป่าน้ำดงครับ โควิดผมมาไกลพี่น้องครับช่วงนี้โควิดระบาดหลายพี่น้อง ไปใส่มาใส่กะใส่แมสใส่หน้ากากเลยนะครับเด้อ ก่อนที่ออกจากเฮือนจากซานครับพี่น้อง โควิดมันมารอบนี้ แห้งหลายครับเป็นตาย้านครับพี่น้อง แถวอินเดียเนี่ยโอ้ตายหลายครับพี่น้องครับ นี่แหละอยู่ทงไร่ทงนาเนี่ยแหละครับอยู่น้ำป่าน้ำดงเนี่ยแหละครับ โควิดมันบ่มาไกลพี่น้อง มีแต่เสียงนกเสียงกาครับ ไปพี่น้อง พาเลาะเบิ่งสวนมันครับ ตามผมมาแล้วครับผม บรรยากาศก็มีหมอกลงน้ำครับ หมอกบ่แห้งบ่ได้พี่น้อง เนื้อที่ก็14ไร่ครับ แต่ปลูกมันไป10ไร่ครับจงไว้4ไร่ ไว้ปลูก ต้นกล้วยต้นอ้อยพี่น้อง เนื้อที่ว่างครับ บ่แน่สไตล์ว่าบุตรอาจจะลงแตงโมพี่น้อง ฝนตกใหม่ อันนี้สไตล์บาวุฒปลูกต้นกล้วยครับ กล้วยสุกเขียวครับอันนี้ มีกล้วยน้ำว้านะพี่น้อง เพิ่งเอามาปลูกได้ 2-3 มื้อ ฝนตกมาใส่พอดีพี่น้องเอ้ยคักขนาดเลย นี่ครับสวนมันครับพี่น้อง คลิปปลูกนั่งปลูกไปชิวๆพี่น้อง ดัดแปลง เฮ็ดแนวนั่งใส่หางรถไถครับ ก็เริ่มยาวแล้วพี่น้อง ได้2-3แหนงแล้วครับ เอาขี้ไก่อัดเม็ดรองพื้นพี่น้อง เสียงนกเสียงกายามตอนเช้า เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง ของปลูกของฝังพี่น้องที่ ปลูกฝังมาแล้วครับ มีหมักถั่วแน่หมักอึหมักแตงพี่น้อง หมักบวบครับ โอ้ออกแล้วครับ งอกแล้วพี่น้อง นี่หมักถั่ว งอกแล้วงอกแล้ว หมักถั่ว ใช้เวลา3มื้อ ออกงอกครับ มื้อนี้ก็สิบดอีกคือเก่าพี่น้อง แดดบ่ออกครับมื้อนี้ อันนี้มันเกี่ยวพี่น้อง เดี๋ยวสไตล์บ่าววุฒิ เอา เมล็ดฟักทอง เม็ดมะอึมาปลูกนำครับ ปองหนึ่งเลยจักบาทบ่เนี่ย โอ้50 บาทครับ มีอยู่ประมาณ จักเม็ดบ่ ฮอดบ่20 เม็ด มาครับ ปลูกมะอึครับมาเนี่ย ย้ายไว้ย้ายไว้ฝนมาแล้วครับ หลุมละ3 เม็ดพอ ย้ายไปน้ำที่ปลูก แซมไปกับ มะถั่ว อันนี้จูดกอง ไม้พี่น้องมาเลยดินมันก็สิงามนะครับ มะอึขึ้นมานี่งามครับมักนี่ ฝังไปเรื่อยๆ หลุมละ3 เม็ด3 เม็ด ปูนแหละครับผม ย่างไปก็โอ้ ไก่เติบพี่น้อง อันนี้เป็นแหลมเข้าไปครับ ฝั่งนี้ก็ด้านหลังพี่น้อง เสียงนกเสียงกา ยามตอนเช้าๆพี่น้อง สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็น บ้านนาสวรรค์เป็นๆโอ้ อันนี้ไม้ไผ่พี่น้อง ปลูกไผ่ครับ เกษตรเพิ่นมาแจกครับ สองกอพี่น้อง นี่กอหนึ่งครับ ไผ่กินนอครับ เดี๋ยวช่วงหน้า ปลายฝนต้นหนาวสิลงแตงโมอยู่บริเวณนี้แหละครับ ที่วางครับ แบ่งไว้ครับบ่ได้ปลูกมันหมด อันนี้ไม้ไผ่สองน้องบอกเขาเอิ้นเนาะครับ มันบ่มีหูพี่น้อง บ่มีหู ตัน ตันคัก ลองปลูกเพิ่นครับขอนะเพิ่นมา สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ สไตล์บ่าววุฒิครับ ติดตามต่อคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้พาเลาะเบิงสวนมันครับ สวัสดีครับ